เป็นร้านอาหารลับทีเด็ดที่ซ่อนตัวอยู่แถวสนามมวยราชดำเนิน เป็นร้านลูกของชู้ลาวชู้รสอันโด่งดัง จะเด็ดแค่ไหนไปลุยกัน เพื่อนๆ ตอนนี้บิ๊กอยู่แถวสนามมวยราชดำเนินกำลังจะไปกินส้มตำสูตร สะหวันนะเขต
และนี่ไงถึงแล้วร้าน LaoDtomLao นั่นเอง
วันนี้บิ๊กมากับวงในเทสติ้งร้านนี้เป็นร้านลูกของชู้ลาวชู้รสอันโด่งดังและนี่แหละนี่แหละเมนูที่บิ๊กอยากกินเป็นหมกปลาดุกที่เนื้อปลาดุกแน่นนุ่มอร่อยรสชาติเข้มข้นกลมกล่อมเมนูนี้จุ่มลาวเนื้อริบอายและมีเนื้อหมูด้วยเป็นจิ้มจุ่มที่ดูดีมากเนื้อหมูและเนื้อวัวมีความสดสะอาดรสชาติตัวน้ำจิ้มจุ่มคือดีมีความรสชาติดั้งเดิมนะเผ็ดหอมเข้มข้นกลมกล่อมซดน้ำซุปร้อนๆนะคือเลิศเลยเมนูนี้นะพิคานย่าที่ร้านน่ะขึ้นชื่อเรื่องย่างอยู่แล้วตัวเนื้อพิคานย่านะมีความนุ่มละมุนสุดๆเมนูเนี้ยแคบวัวเสิร์ฟคู่กับน้ำพริกแจ่วบองทำสดใหม่อร่อยเฉยเมนูเนี้ยผัดหมี่ลาวตัวเส้นหนึบนะรสชาติเข้มข้นอร่อยดีเมนูเนี้ยตำเส้นข้าวเปียกไก่ยอรสชาตินัวๆดีอร่อยเมนูนี้หมูทอดปลาร้าตัวหมูทอดนะทอดออกมาได้กรอบอร่อยมากบิ๊กชอบเลยเมนูเนี้ยไส้เป็ดทอดทอดออกมาได้กรอบอร่อยนะเคี้ยวเพลินเลยเมนูเนี้ยอร่อยอันดับหนึ่งกุ้ยช่ายทอดนั่นเองมีความกรอบนอกฉ่ำในเป็นกุ้ยช่ายอร่อยที่สุดที่เคยกินมาเมนูของหวานบิ๊กชอบไอติมกะทิที่สุดนะอร่อยที่ร้านเปิดตั้งแต่ 11โมงครึ่งถึง5ทุ่มใครทำงานราชการนะและโชว์บัตรมีส่วนลดด้วยตัวร้านน่ะอยู่แถวสนามมวยราชดำเนินที่จอดรถหายากนิดนึงแต่มีนะของอร่อยๆแบบนี้อย่าลืมมากินกันนะ